สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนพระรามที่ 4 ใกล้แยกคลองเตย ก็จะพามาดูโครงการPUNN Smart Workspace อาคารสำนักงานเกรด A บนถนนพระรามที่ 4 อยู่ด้านข้างของการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่คลองเตย ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง Nine Estate และ LPN Development จับมือร่วมเปิดตัวออฟฟิศแนวใหม่ ก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแยกคลองเตย เจาะกลุ่มคนทำงานรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตและก็ทำงานอยู่ในเมือง โดยออกแบบพื้นที่การทำงานให้มีความเป็นส่วนตัว พร้อมประโยชน์ใช้สอยสูงสุดจากพื้นที่รวม โดยมีขนาดพื้นที่ให้เช่ากว่า 22,000 กับอีก 600 ตารางเมตร โดยมีความสูง 28 ชั้น มูลค่าโครงการ 3,900 ล้านบาท ล่าสุดนะครับ ได้มีการติดตั้งกระจกรอบๆอาคาร แล้วก็บริเวณด้านหน้าโครงการก็มีการสร้างทางเข้าออก และจัดสร้างสวนสาธารณะขนาดย่อม ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการแล้ว โครงการนี้นะครับก็พัฒนาภายใต้คอนเซปต์ออฟฟิศกึ่ง co-working space ซึ่งจะออกแบบให้รองรับการทำงานแห่งอนาคต และยังได้ใช้สอยประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่ส่วนรวม โดยทางปันยังได้ออกแบบสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานด้วยการดึงพื้นที่สีเขียว และธรรมชาติเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ มีการสร้างภูมิทัศน์ด้านหน้าโครงการให้เป็นสวนสาธารณะขนาดย่อม เพื่อให้ทุกคนร่วมใช้ประโยชน์จากความสวยงามและความร่มรื่นของต้นไม้ภายในโครงการ นอกจากนี้ยังได้แบ่งพื้นที่อีก 2 ชั้นจาก 28 ชั้น ขนาดพื้นที่ 2,300 ตารางเมตร เพื่อทำให้เป็น co-working space ที่สามารถรองรับความต้องการใช้งาน ให้มีความยืดหยุ่น โดยเฉพาะส่วนนี้ได้ใช้เงินลงทุนถึง 350 ล้านบาท ทางโครงการได้เลือกใช้สารทำความเย็นในระบบปรับอากาศภายในอาคาร ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศโลก มีการติดตั้งเครื่องวัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมมีมาตรฐานการป้องกันฝุ่นจากภายนอกอาคาร การออกแบบอาคารนะครับ ก็ให้มีสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงความสะดวกสบายในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันนะครับ โครงการก็อยู่ระหว่างการพัฒนา คาดว่าจะแล้วเสร็จและพร้อมให้บริการได้ในปี 2566 นี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ